ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย มาครับ วันนี้เรามารีวิวชุดนอนนานะครับ 1,000 วัตต์นะครับ INVERTER 1,000 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 9 แอมป์ 2 ลูกนะครับ ต่อขนานนะครับ เพิ่มแอมป์นะครับ มาเรามาลองกับ ตัวแรกก็เป็นพัดลมเลยนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ มาลองกับพัดลมเลยนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้กินให้วัตต์อยู่ที่ 46 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเบอร์ 1ก่อนนะครับ นี่ครับ สบายนะครับ หมุนสบายนะครับ ตอนนี้ INVERTER ทำงานแล้วนะครับ แบตตกไปนิดหน่อย มาเดี๋ยวเรามาเปิดเบอร์ 3กันเลยนะครับ นี่นะครับ พัดลมนะครับ หมุนสบายนะครับ เบอร์ 3นะครับ เย็นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อด้วยสว่านนะครับ สว่านตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ กินวัตต์อยู่ที่ 370 วัตต์นะครับ ดูนะครับ สบายนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลอง กับสว่านกระแทกนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสว่านตัวนี้นะครับ สว่านกระแทกนะครับ 500 วัตต์นะครับ มาลองกันเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย ครับเดี๋ยวเรามาลองพัดลมกับสว่านนะครับมาใช้พร้อมกันนะครับ หรือว่าจะตัดไหมนะครับ พัดลมเบอร์1นะครับ สว่าน370วัตต์พัดลม46วัตต์นะครับลองดูครับ ได้อยู่นะครับพัดลมยังหมุนอยู่นะครับ แต่เบาลงนะครับดูแล้วนี่สว่านกินไฟน่าดูเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ถ้าชอบกดแชร์ให้ YouTube บ้าน Sritanonchai ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขนาดแผงเรา30 วัตต์เองนะครับ ใช้ไฟได้โอเคครับ สว่านพัดลมหลอดไฟนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟไม่เกิน500 วัตต์นะครับ ใช้ได้นะครับ